ครับผมนี่ ชื่อว่าลุงเกียนอย่างทอง อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียง ได้ ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับเป็นอยู่ตั้งแต่เลี้ยงหงเลี้ยงผึ้ง มานานแล้วตามในหลวงรัชกาลที่เก้าไปบูรไว้อยู่เป็นทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ถึงอันนี้ก็ทำทำแกแนะนำไปเลยก็ได้ผลประโยชน์มากถึงต้องการให้ชาวบ้านคนนี้แนะนำชาวบ้านให้เขาทำต่อไป การเป็นอยู่มัน หากินกันในกลองเกลียวนะคือ ก็ ก็ทำผึ้งนี้ประมาณราวสามสิบปีเหลือองค์นี้ก็สิบ เอ็ดปีได้เลย ที่เลี้ยงมาถึงกระดาลังมีเลี้ยงปลาด้วย ทั้งปลาทั้งอ้อยคมยังเพดาลังเนาะเนี่ยถ้าเรียกว่าช่วงนี้ดอกไม้มันจะออกมากมันครับเป็นนั้นผลประโยชน์ของน้ำผึ้งนั้น ก็ได้มาก ถึงก็ได้กันมาแล้วก็ มันเป็นสมุนไพรที่ว่าได้กินแล้วแค่เจ็บคอเป็นหวัดบำรุงร่างกาย แล้วก็ ผลประโยชน์มันมาก็ทางถึงได้ขายกันแล้ว พอได้มาก็ได้มีขายมีคนมาติดต่อเจอ ก็ขวดละพันละพัน ถ้าปีไหนดอกไม้มากปีนั้น คือมันมาก ได้มาก ถึงแต่ว่าปีไหนดอกไม้น้อยก็มันน้อยตามธรรมชาติที่มันหากินมันนั่นเนี่ย คือตอนแรกกัน ไปพบ หงที่อยู่กอไม้ไผ่ ถึงกับเขาบอกว่ามันอยู่กอไม้ไผ่ถึงไปเล่ไปกับลูกบ่าว ถึงมีเพื่อนลูกบ่าวคนหนึ่งไปเล่ไปเล่ถึงเราทำปลือที่เอามาเลี้ยงได้ ถึงกับพอตอนเย็นเนี่ยเรา ไปถึงอุด แม่มันกามดเนี่ยมันลำกอไม้ไผ่ไปถึงได้เลยก็ตัดลำมันมาเอามาไว้ที่บ้าน ถึงกับพอเอามาไว้ที่บ้านเสร็จแล้วก็ เอาไม้ ซีนบอกไม้ไผ่ แล้วก็ทำเล่ว่ามันอย่าอยู่ไม่อยู่ ก็เป็นนั้นว่ามันอยู่ก็อยู่เลยทำ ฮีบมันไม่ค่อยทำเพราะมันจบรู้ไม่ไปก็อยู่ไม่ไปคือการทดลองตรวจสอบว่าทุกสิ่งในว่างในโลกมัน มันได้ทั้งแต่ว่ามันไปหากินปันปลือ มันกินในเลยน้ำตัวในคราบเลยปะนี่จะต้องให้รู้ว่ามันไม่ได้เนี่ย
แล้ววิธีการเลี้ยงผึ้งกับเลี้ยงอุงนี้มันเหมือนหรือว่ามันต่างกันนะคะ
มันต่างกันเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ อันนี้ก็ห้าวิชาเองกันไม่ได้ทำเลย ถึงอันนี้หมากไอ้ช่วงนี้ไอ้เพิ่งยี่ยวน ถูกไม่ถูกอำเภอถูกแห้งแต่แต่แลกันไม่เคยเลี้ยงนี่ผู้มันลุงอันดาวานาลุงคนเล็ก ที่ได้เลี้ยงกับไม่ต้องเอาจับมานั่งพยาแบบนั้น เพราะว่าแต่คนมันมาอยู่ที่บ้าน มาถึงก็อยู่อยู่มัน หยิบพอร้อยหยิบแปดหยิบเก้ามันกว่ามา ถึงมันช่วย ถึงหยิบมันออกออกถึงมันลบไปลบมาเลยถึงไอ้ตรงใจกันนี่มาอยู่บ้านหลังนี้ ออกออกมาถึงกับมันมาเกาะต้นไม้เนี่ยถึงลุงตรงใจกันนี่ ถึงลุงทำที่ไปตรงเนี้ย พอว่าลุงเจ้าเนี่ยมันจ่ายค่าพี่มันเนี่ยละที่มันแยกกันเปล่ามันบังเกิดนางพญาร่องตัว ถึงมันต้องแยกพอ ลูกประวัติมันเหลวกัน ลุงทำที่ตังกันนี่ ถึงมันมาเองไหมถึงพอมาเลยจับได้ถึงพอหลังจากนั้นที่มันปล่อยกันเลยโอ้ยมันเปล่าที่ มันไปแล้วแต่คูด คูดคูดตั้งที่หมดพอคูดคูดพอครบรอบมันเนี่ยพอเดือน กุมภา มีนาเมษานี่มันจะลบ วันนี้ลบมาแล้วถึงวันนี้มันแยกถ้ามันไม่ไปวันนี้มันแยกไปหาอีกไหมถึงนี้เดี๋ยวลุงจะพักให้จบถึงนี้มันแดงขึ้นได้เลยหลังนี้ชู้เนี่ย มันแดงแล้วไม่ทัน ถึงต้องดูแลมันนี่ แต่ว่านั้นมันเฉย นี่ นี่เคยนี่มันมันถ้าเราเอาเม็ดไม่ได้เลยหลังนี้ก็มันชู้ด้วยกันเลย ถึงพอเราตัดปั๊บเนี่ยไอ้พวกที่ยังมันห้าตราทุ่มไปฝักเดียวถึงมันกินน้ำผึ้งในตัวนี้ ถึงไอ้ตัวนี้เล็กๆเราเร่ในนี้ พออยู่มาอยู่มาเนี่ยมันจะลบมาอยู่ข้างบนมันค้นมาไหวนี้หมดเลย เพราะว่ามันกินน้ำ โบมันน่าดีมันยังเพ่โบ เวลาเนี่ยเร่เวลแต่นี่ก็มันเพราะว่าคลาบออกลูกตัวไหนตาย มันหน้าดีก้นตุ่ม นั่นแหละ ถูกว่าไหน ถึงไอ้โบหน้าดีห้าน้ำนี่ไม่ว่ามาแต่แรกลุงไม่รู้กัน ถึงลุงไปยืนตรงนั้นเลยรอดเลยว่าเจ้านี่เห็นแต่วงเป็น อยู่ไปมังกุด อยู่ไปเนี่ยถึงลุงคว้าวนี่
อืม
คว้าวคว้าวอย่างพุทธข้างหลังตรงนั้นบิน มันจะไต่น้ำมันเพราะว่าน้ำดีวันนี้มันไม่เอา มันเอาน้ำใบไม้ว่าจะยาวถึงไอ้นี่จะตัดมานี่ถึงลุงมาท่ายแต่เลยโอ้มันเลยถึงงั้นเดี๋ยวจอยดีละมันปล่อยถึงละมันลบมันลบเปล่า เราไม่รู้ว่าแล้วมันยังน้ำอยู่ที่มันนั่นเนี่ยมันเอาน้ำ ถึงไอ้โบที่อาหารออกเป็นที่เรื่องเรื่องอะไรเห็นนั่นเดี๋ยวที่ลบเปล่าเราเรียกว่าไอ้มวนมัวน้ำไป ถึงไอ้โบนึงออกครับ ปึ๊บ มันกราบเนี่ยที่มันเดี๋ยวออกมันถึงมันอยู่ในบอกมันกราบตุ่ม
อืม
มันกราบตุ่มเม็ดเนี่ย เพื่อถึงแคว้นเนี่ยร่วมมือเราจับตรงนี้ ก็แคว้นอะไรเนี่ยให้เตียบถึงรวงน้อยเนี่ย พอคำแล้วน้อยนี้เราต้องป้าไปอื่น ไปไหวนะเองจับตรงนี้ไปไหวด้านล่างเปลี่ยนเทียนแต่น้อยเดิมนู้นต้องไหวอันถึงมันเป็นร่องเนี่ยเหล็กนวลเป็นเหลี่ยมซิบซิบถึงกับเป็นหลวงพ่อไปเจ้าห้าถึงจับมาปานนั้นเนี่ยห้าว่าโตว่าเลยกลุ่มเก่าว่า
อืม
ไม่หมักไม่ห้าไหน ทำของเอง
มันกี่วันได้คะสมมติว่าเราใช้ไปแล้วอันกี่วันถึงจะเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนทีน
เล่เราเล่ โอ้มันมันมันก็เต็มไปเต็มไปเต็มไปแต่เราจับมันได้ ก็มันอยู่ในหน่วยนี้
ค่ะ
ถึงกันเราเล่พอลูกเราเราบีแต่มันมันนักอึดเต็มเลยกันเราจับได้
อืม
โอ้ยังจริงเลยโอ้ยนี่อะไรกี่นี่ติดเลยว่าขี้ซ่านขี้หุงมันนั้น ไม่ต้องเรียกอะไรตรงนี้ เรียกไปนี่ กินไหม
เลียดไว้ที่ข้างข้างปากนะคะ
ในกลางก็ครอบรูนี่นี่นี่ครอบครอบนี่ตึง
ค่ะ ทำไมต้องเลียดไว้อ่ะ
อันนี้ มันมันมันกลิ่นมัน
อื
เวลามันมาถึงกลิ่นออกถึงเรียกถึงรูนี่ไว้แบบนี้
ม
ลองก่อนว่า มันอยู่หรือไม่อยู่ พอรู้ว่ามันอยู่เนี่ยหลวงพ่อมันจะเตรียมบอกอันนี้ทำถึงจับไอ้นี่ ถึงกันพอว่า เขาถามมา จับน้ำผึ้งทำมันรู้นั่นที่มันมาเลยบ่ายเยอะ เราต้อง ไม่บอกเบอร์นี้ไปเราเยอะเอามือตีกัน พอตีแต่น้ำนักมากันเรารู้แล้ว ก็เป็นนั้นมา สามบอกคนเดียว
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากเริ่มใช่ไหมสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมี กระบอก
อ่านู่น
ไม้ไผ่นี่มันมีบอกไหมคะว่าต้องความยาวเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่
ก็คือดูขนาด
บอกกันมันไม่กากันนั่น คือมันเอาตามที่ว่าบอกกันนั่นก็แล้วกัน ถึงมีหลงเลื่อนถึงปลุกนู่นตานู่นก็ยังข้างกว่ายังเพเพราะว่าเราถึงพื้นที่นี้เราไม่ต้องปลุกลงเลื่อนเราพื้นที่บ้านเราไม่ได้ถึงแต่เราทำกับอีบนู้ มันต้องปลุกลงเลื่อนลงทุนมาก ถึงแต่ว่าอีบนู้นอย่างไม่ไม่ลงสามร้อย ถึงเรา อันนี้ทำเบียร์สามร้อยได้ เป็นลอยลอยลัง ให้นู้ลังเดียว ถ้าว่าใครต้องการนี่ เรียนรู้นะมาติดต่อได้ที่โรงเรียนอย่างทองหมู่ที่หนึ่งตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง ให้ถ้าใครที่ต้องการเรียนรู้การเลี้ยงองค์เลี้ยงชันโรงเนี้ยคือทุนมันไม่มากทุนมันน้อย ราคา ราคามันสูง มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่ในหลวงก็พูดไว้เพราะว่า เราไม่ใช่เราเลี้ยงให้ได้อีกจริงๆนั้นคือมันเลี้ยงเรา พอเราไม่ได้ให้อะไรมันแต่ได้ดูแลอย่าให้หมดแม่งอย่าขึ้นกินอะไรแบบนั้นเนี่ยคือดูแลอย่างเดียว ที่ก็ว่าการลุงเจียนเลี้ยงอุ้งเลี้ยงผึ้งเนี่ย ไม่จ่ายลุงเจียนดูแลมันมันเลี้ยงเลี้ยงลุงเจียน <laughs> ไม่ใช่เราเลี้ยง ผมมันเลี้ยงเองผมมันไปหากินเองทำกินเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำสถานที่ไว้ให้ก็มันอยู่ได้ก็อยู่ แต่ว่าควรเลี้ยงไอ้ของนี้ถ้าว่าคนที่สนใจจริงๆนั้นเพราะมันใน คือมันเลือดยายเอินมามันเศรษฐกิจพอเพียง